ฝึกลูกนั่งคาร์ซีทให้สำเร็จกันค่ะแม่ส้มเชื่อว่ามีอีกหลายบ้านเลยนะคะที่ยังฝึกให้ลูกนั่งคาร์ซีทยังไม่สำเร็จนะคะแม่ส้มก็เลยอยากจะมาแชร์เทคนิค เคล็ดลับในการฝึกลูกนั่งคาร์ซีทจากประสบการณ์ตรงนะคะที่แม่ส้มฝึกให้กับพี่พิมพ์ตั้งแต่เล็กนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะว่าวิธีนี้นะคะแม่ๆก็สามารถนำไปใช้กับลูกๆได้เลยค่ะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือยิ่งฝึกเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีค่ะ เราสามารถฝึกให้ลูกนั่งคาร์ซีทได้ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลตั้งแต่น้องคลอดออกมาเลยนะคะส่วนบ้านไหนนะคะที่ยังไม่ได้ฝึกกันตั้งแต่แรกเกิดไม่เป็นไรค่ะวันนี้แม่ส้มมีเทคนิคในข้อต่อไปนะคะมาช่วยคุณแม่นะคะให้ฝึกให้สำเร็จให้ได้เลยค่ะเราเริ่มฝึกกันได้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็ลองให้น้องค่ะ เอาคาร์ซีทนะคะมานั่งในบ้านนั่งเล่นไปก่อนนะคะให้เขารู้สึกคุ้นเคยกับการนั่งคาร์ซีทนะคะอาจจะมาทดลองนั่งดูว่าลูกนั่งสบายไหมอึดอัดหรือเปล่าต้องปรับเข็มขัดยังไงบ้างเด็กๆก็จะรู้สึกว่าสนุกสนานได้เล่น ได้นั่งเหมือนนั่งเก้าอี้ตัวใหม่อย่างเงี้ยนะคะทำให้เขารู้สึกคุ้นเคยกับ คาร์ซีทก่อนแล้วเราก็ค่อย นำคาร์ซีทนะคะไปติดตั้งในรถอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะฝึกให้ ลูกนะคะนั่งคาร์ซีทในระยะใกล้ๆก่อนนะคะอย่าเพิ่งนั่งคาร์ซีทในระยะไกลอาจจะพาเขาไป ร้านขนมนะคะไปเซเว่นอย่างนี้นะคะไปซื้อขนม แล้วก็ถ้าลูกนั่งได้แล้วเนี่ยเราก็อาจจะให้ขนมเป็นการให้รางวัลเด็กดีก็ได้ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นการสร้างกฎระเบียบค่ะ การสร้างกฎระเบียบก็ต้องใช้ความร่วมมือกับ ทุกคนในบ้านนะคะเราต้องบอกผู้ใหญ่ในบ้านว่าข้อดีของการนั่งคาร์ซีทเนี่ยก็เพื่อความปลอดภัยของลูกนะคะแล้วก็ให้ทุกคนนะคะใช้กฎนี้ร่วมกันก็คือถ้าเกิด จะออกไป ข้างนอกนั่งรถ ทุกครั้งต้องให้เด็กนะคะต้องให้ลูกเรานั่งคาร์ซีททุกครั้งนะคะถึงจะล้อหมุนนะคะไม่อย่างนั้นก็คือจะไม่ออกรถเด็ดขาดค่ะ ข้อที่4นะคะก็คือ ต้องใจแข็งค่ะโดยเฉพาะผู้ใหญ่ทุกคนในบ้านแล้วก็คุณแม่นะคะจะต้องใจแข็งหากลูกมีการร้องไห้งองแงแล้วก็ ลุกออกจากที่นั่งนะคะคุณแม่ก็จะต้องหยุดรถก่อนคือแม่ส้มเคยมีเหตุการณ์หนึ่งนะคะอย่างเช่นพี่พีมาค่ะเขาก็จะ ไม่อยากนั่งคาร์ซีทอาจจะนั่งในระยะไกล เด็กก็อาจจะมีความเบื่อหน่ายได้นะคะ ก็มีการออกมาจากคาร์ซีทตรงนี้ค่ะ สิ่งที่ทำก็คือเราจะต้องจอดรถข้างทางก่อน หรือว่าจอดแวะพักที่ไหนก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกอะค่ะ กลับเข้าไปนั่งคาร์ซีทได้เหมือนเดิม คืออาจจะให้เขาลุกขึ้นมาขยับอิริยาบถต่างๆ ก็จะทำให้เขาอะค่ะหายเบื่อได้สักพักหนึ่งแล้ว เราก็ค่อยเดินทางต่อนะคะ แต่เราจะไม่เดินทางโดยที่เขายังอยู่นอกคาร์ซีทนะคะ เพราะว่าจะอันตรายกับลูกมาก แล้วก็จะเป็นการ ทำให้ลูกอะค่ะไม่อยู่ในกฎระเบียบที่คุณแม่ตั้งไว้นะคะ สำหรับเทคนิคต่อไปนะคะก็คืออยากจะให้คุณแม่ค่ะนั่งเป็นเพื่อนลูกนะคะ อาจจะคุณแม่หรือผู้ใหญ่ในบ้านคนอื่นก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีสมาชิก ในบ้านนะคะ ก็คนหนึ่งเป็นคนขับ แต่ไม่ใช่ว่าคุณแม่ไปนั่งคู่กับคนขับอย่างนี้ แต่คุณแม่นะคะ ก็มานั่งเป็นเพื่อนลูกค่ะ ให้เขารู้สึกว่าอบอุ่นใจที่มีคุณแม่หรือมีผู้ใหญ่นั่งเป็นเพื่อนนะคะ ตรงนี้ค่ะจะช่วยให้ลูกรู้สึกว่าอุ่นใจแล้วก็คุ้นเคยกับการนั่งคาร์ซีทมากขึ้นนะคะ แล้วก็ อย่างพี่พีมก็เหมือนกันค่ะ ตั้งแต่เล็กเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มหัดนั่งคาร์ซีทจนถึง 6 ขวบนะคะ ที่เวลาไปต่างจังหวัดอะค่ะแม่ส้มก็จะนั่งคู่กับพี่พีมไปนะคะ ก็คือนั่งเป็นเพื่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดอย่างเวลาที่ไปโรงเรียน ในระยะทางที่ปกติทั่วไปก็คือแม่ก็จะเป็นคนขับ แล้วก็พี่พิมพ์จะนั่งข้างหลังนั่งคาร์ซีทคนเดียว แต่ว่าถ้าเกิดในระยะทางที่เขาไม่คุ้นเคย การนั่งในระยะไกลก็แนะนำว่าช่วงแรกๆอะค่ะ แนะนำว่าให้คุณแม่นั่งเป็นเพื่อนลูกก่อนดีกว่านะคะ ลูกก็จะได้เกิดความอบอุ่นใจนะคะ ที่มีผู้ใหญ่นั่งเป็นเพื่อนค่ะเทคนิคถัดไปนะคะจะเป็นเทคนิคเตรียมพ็อปให้พร้อม ขนมาให้เต็มรถเลยค่ะ ทั้งขนม ของเล่นชิ้นโปรด นิทาน หรือว่าเพลงเพื่อสร้างบรรยากาศให้เด็กเขารู้สึกผ่อนคลายนะคะ ก็จะทำให้การเดินทางเนี่ยราบรื่นมากขึ้นค่ะ เวลาที่เขานั่งอยู่ในคาร์ซีทนานๆนะคะ ลูกอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายได้นะคะ เราก็ค่อยๆทยอยเอาของเล่นออกมาทีละชิ้นนะคะ ไม่ต้องเอาออกมาพร้อมกันทีเดียวเดี๋ยวหมดมุกค่ะ